สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม พบกับผมครับ ต้อมแซ่บคือเก่าแล้วครับผม ในช่อง NuraZabXZab Family ครับผมมื้อนี้ก็มานะครับ พี่น้องตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งกับไข่ครับ อันนี้ไข่ไข่เขาอันนี้ไข่ปรุง แคบหมูน้อยนึงกับผักขาผักกาดขาวที่มันบ่ห่อผักกาดห่อที่บ่ห่อครับนี่ครับ นี่แล้วก็ข้าวปุ้นเขือครับเอาละครับก็ขอขอบคุณอีกคือเก่าเลยพี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคน เขามารับชมรับเบิ้งที่เขามากำลังใจให้ผมมาเป็นกำลังใจให้ผม เขามากดไลค์กดแชร์เขามาคอมมงคอมเมนต์อ่าเขามาเบิ้งผมก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณครับขอบคุณที่ดีครับจากมือแรกสำหรับวันนี้ก็คือเก่าเลยพี่น้องยังคือเก่าครับผมต้อมคนเดิมครับอ่า <laughs> มามาครับวันนี้ครับได้อยากคิดอยากคิดอยากตำหมกหุ่งยั่วๆหอมหอมหอมแคบหมูก็หอมอื้อหือปลาแดกสูงสวงใจดีเลยครับพี่น้องอ่ะพี่น้องนะครับมามาครับมากินน้ำกันครับผมวันนี้ครับคิดอยากตำหุ่งหลายพี่น้องโดนแล้วไม่ได้กินตำหุ่งนี่ผักขายอดผักขาครับงามๆเหลืองๆหนึ่งเอ้ยเหลี่ยมๆอ่ามาพี่น้องมาลองกันเลยครับพี่น้องโอ้เอามือหยิบเอาซะหน่อยพี่น้องเนาะโอ้เอาซอสซ่อมโอ้ยเอาอย่างน้อยพี่น้องโอ้เอานี่นะครับซอสเลยพี่น้องเขาไม่ใช่พี่น้องเนาะนี่ครับอืม อืม น้ำแข็งพี่น้องมะขา ครับ ใครครับ อืม อืม มะขาแน่นอนพี่น้อง อืม อืม มันจะเหี่ยวพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ อืม อืม ใครใครคุยอยู่น้อง อืม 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 มันปลาขายพี่น้องอืมน้ำ นะครับ อืมสวยพี่น้อง อืม อืมอุ่นพี่น้อง คิดอยากพี่น้องคิดอยากแซ่บแซ่บ อืม แบบปากเนาะ อืม อืมเนาะ นะครับท่านผู้ชม ใส่ปรุงเนาะ อือหือไข่ปรุงก็แซ่บอีกแบบนึง ไข่ขาวแซ่บแบบนึงพี่น้อง ไข่ขาว ไข่ปรุง ลองไข่ขาวคุยได้ไหมแล้วไข่ปรุงคุยได้ไหม อืมหวัง สุดตัวนั้นพี่น้อง อืม อืม ก่อนมาไม่ไม่ใส่หรอกพี่น้อง นี่ละ อืม อืมปรุงนะ อืม อืม เอาละ อืมภาษาอะไรมากำเดียวพี่น้อง อืม อ่า เผ็ดไหมอ่ะ โอ้โห ไก่เผ็ดไหมเนาะ มา เฮ้ยกดเผ็ดป่ะจ๊อเออ แก้เผ็ด เผ็ดลองแก้เผ็ดแก้เผ็ด เป็นไรไหมเนาะ เออ แก้เผ็ดแล้วสิมาเพิ่มความเผ็ดพี่น้องก็ลงชุบน้ำของเก่าละ เอา อืม อ่า ลอง อืม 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 ถูกไหม อืมอืม อืม อืม เออลองเผ็ด เผ็ดแต่แซ่บครับ ตำหูว่าเผ็ดไม่แซ่บหรอก ตากล้องกินแต่น้ำกับไข่นี่แหละ อืมอืมตากล้องครับพี่น้อง อืมแข่งไข่พี่น้องเลย โอ้ แค่นี้ครับพี่น้อง อือหือ อืม เดี๋ยวตากล้องพี่น้องผมบอกบอกแล้ว ความเผ็ดระดับแปดสิบ อ่าอ่า เราพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอจบเพียงแค่นี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชมรับเบิ่ง ฝากไว้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะพี่น้องเอาละครับพร้อมพี่น้องมาเดี๋ยว สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆสุขทุกคนครับขอบคุณครับ